สวัสดีครับ ผมนายกษิดิ์เดช ทองเหลี่ยมนะครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับห้าโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังครับ ซึ่งแนวคิดโครงงานที่ผมต้องการจะนำเสนอเนี่ยมีชื่อว่าเครื่องกดเจลอัตโนมัติครับ โดยปัจจุบันนี้นะครับก็สังเกตเห็นได้ชัดเลยว่าโควิด สิบเก้า หรือว่าโคโรนาไวรัสเนี่ยค่อนข้างที่จะลดลงและเบาบางเป็นอย่างมากแล้ว อันเนื่องมาจากการที่ผู้คนเนี่ยใส่ใจการสวมแมสกันมากขึ้น และการรักษาความสะอาด เช่นการล้างมือ การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ครับ โดยผมเนี่ยได้ต่อยอดแนวคิดตรงที่ว่าผู้คนเนี่ยใส่ใจการรักษาความสะอาดกันมากขึ้น โดยผมเนี่ยจะทำให้การรักษาความสะอาดหรือการล้างมือเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ และเป็นการลดการสัมผัสด้วย โดยตัวโครงงานของผมเนี่ยจะเป็นโครงงานประดิษฐ์ครับ ซึ่งมีอุปกรณ์คร่าวๆ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ครับผมจะใช้เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดครับ แล้วก็ตัวไดโอด ตัวรีเลย์ แล้วก็ตัวปั๊มมอเตอร์ครับผม โดยหลักการทำงานของมันนะครับ ก็จะใช้ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยที่เป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรด โดยการที่เราเอามือไปอังที่เซ็นเซอร์อินฟราเรด มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวรีเลย์ครับผม และรีเลย์เนี่ยก็จะสั่งงานต่อไปที่ตัวมอเตอร์ทำให้มอเตอร์นะครับทำงานโดยการปั๊มน้ำหรือว่าตัวเจลแอลกอฮอล์ของเราเนี่ยออกมาทางสายยางแล้วก็ผ่านตรงมือเราครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นแนวคิดเป็นหลักการทำงานคร่าวๆของมัน โดยจุดประสงค์ของโครงงานนะครับผมผมต้องการที่จะให้การล้างมือเนี่ยลดการสัมผัส และก็ทำให้มันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น โดยตัวเครื่องนี้เนี่ยผมอาจจะต่อยอดไปต่อตรงที่ว่าจากเครื่องกดเจลล้างมือเนี่ยอาจจะต่อยอดไปเป็นตัวปั๊มน้ำหรือว่าตัวเครื่องกดน้ำก็ได้ครับผมเป็นเครื่องกดน้ำอัตโนมัติอะไรทำนองนี้ครับ แต่ว่าผมเนี่ยอยากจะพุ่งเป้าเป้าหมายของผมไปที่การล้างมือก่อนครับ ตัวซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยในมันช่วยในการล้างมือ แล้วก็อาจจะมีแนวคิดต่อยอดจากตรงนี้ไปได้ ยังไงก็ผมก็ขอฝากแนวคิดโครงงานของผมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ